วันที่ 4 กรกฎาคม 2568 ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอ Suksamran ได้จัดพิธีต้อนรับนางสาวมาธวี เกิดทรัพย์ เนื่องในโอกาสเข้ารับตำแหน่งผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอ Suksamran อย่างเป็นทางการ ในการนี้ได้รับเกียรติจากคณะผู้บริหาร คณะครู และเครือข่ายทางการศึกษาจากหน่วยงานต้นสังกัด ร่วมเดินทางมาส่งและแสดงความยินดี พร้อมทั้งให้กำลังใจในการเริ่มต้นภารกิจสำคัญ ในการขับเคลื่อนงานส่งเสริมการเรียนรู้ โดยมีคณะกรรมการสถานศึกษา คณะครู และบุคลากรของศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอ Suksamran ให้การต้อนรับด้วยความอบอุ่น เป็นกันเอง และเปี่ยมด้วยพลังแห่งความร่วมมือ ทั้งยังร่วมแสดงความพร้อมในการเดินหน้าภารกิจด้านการส่งเสริมการเรียนรู้ตลอดชีวิต ยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชนในพื้นที่ ตามแนวนโยบายของกรมส่งเสริมการเรียนรู้ บรรยากาศของการต้อนรับในครั้งนี้ สะท้อนถึงความร่วมแรงร่วมใจของทุกภาคส่วนในการพัฒนา ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอ Suksamran ให้เป็นพื้นที่แห่งโอกาสและความหวังสำหรับการเรียนรู้ของคนทุกช่วงวัย
Suksamran เปี่ยมสุขยิ่งใหญ่ วันนี้หัวใจรวมพลังของเรา ยินดีต้อนรับด้วยรักบรรเทา เปิดทางก้าวเข้าสู่วันใหม่สดใส พอคนใหม่มาด้วยความหวัง เปี่ยมพลังศรัทธานำทางก้าวไป สกรระดับอำเภอ Suksamran ก้าวไกล ด้วยแรงใจของทุกคนร่วมจุดไฟฝัน สกรระดับอำเภอ Suksamran ยินดีปรีดา พร้อมศรัทธาเคียงข้างทุกคืนวัน นำพาพาณิชย์มุ่งมั่นและสร้างสวรรค์ เพื่อแบ่งปันความรู้สู่ประชา วันนี้คือจุดเริ่มต้นที่งดงาม เราทุกคนพร้อมตามด้วยศรัทธา ยินดีต้อนรับด้วยรักจากใจพวกข้า ขอส่งแรงใจจากศูนย์ Suksamran